เรียกว่าไผ่สีสุกนะครับไผ่สีสุก ก็ไผ่ไปทำอะไรได้บ้างเอ่ยรู้จักไหมทำอะไรได้ฮะ
ไอติมไผ่ทองครับ
ไอติมไผ่ทอง ทำเป็นจักสานก็ได้นะครับทำเป็นเรือนแพก็ได้นะหลายอย่าง
โอ้ใช่นะไหมวันนี้มีไอศกรีมไผ่สีทองมาจำหน่ายด้วยนะครับ
อ๋อใช่ไผ่สีทอง
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวไปชิมได้นะครับ ไอศครีมไผ่สีทองนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือต้นอ้อเห็นป่ะดอกเนี่ย ดอกไม้ไปทำเป็นเป็นไม้กวาดได้นะครับ ส่วนลำต้นเนี่ยเราจะไปทำเป็นเป็นฐานกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างบนว่าทำยังไงนะฮะรอรอดูต้นอ้อแล้วทุกคนสามารถทำแล้วก็เอาไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะครับ ตอนนี้คืออะไรผักอะไรฮะที่เห็นเนี่ยผักสีเขียวเนี่ยอยู่ริมน้ำอ่ะรู้จักไหม <laughs> ตับหนึ่ง ผักเนี่ยเราเดี๋ยวเราเรา เราไปทำฐานกิจกรรมข้างบนด้วยครับหรือไหมผักตบชวานะครับที่เห็นที่เห็นเนี่ย ครับไปทำอะไรเอ่ย ทราบไหม กินก็ได้ใช่ ไปทำแกงส้มก็ได้แล้วทำ ลวกกินได้แต่ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรข้างบนเนี่ยทำจำได้ไหม
ทำกิจกรรม
ผักตบชวาทำอะไร ภาชนะ ภาชนะใส่อาหารนะครับเป็นประจานนะล้างจาน พอเดี๋ยวเราไปฐานกิจกรรมข้างบนเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นฐานกิจกรรมเนี่ยคือทำฐาน ทำจานนะฮะจานภาชนะแล้วก็จักสานตบชวาเป็นหมวกเป็นอะไรไป ครับนี่ก็ที่บ้านเรือนไทยเหมือนกันที่ที่เห็นเนี่ยฮะ